ถ้าไม่อยากเสียชาติเกิดต้องทำา 3. อย่างนี้ในแต่ละปีมีคนเกิดใหม่เป็นล้านๆคนบนโลกใบนี้แต่มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรามาเกิดเพื่ออะไรและเราควรใช้ชีวิตนี้ไปเพื่อสิ่งใดมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นผู้อาภัพเพราะขาดยอดกัลยานามิตรจึงใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการดิ้นรนแสวงหาเพื่อความมั่นคงเพื่อความสุข เพื่อความสำเร็จเพื่อครอบครัวเพื่อชื่อเสียงหรือแม้แต่เพื่อตอบสนองความอยากอันไม่มีที่สิ้นสุดแต่หากมองลึกลงไปให้ถึงที่สุดของชีวิตสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่อถึงวันที่ต้องจากโลกนี้ไปเราเอาอะไรติดตัวไปได้ไม่ว่าใครจะร่ำรวยหรือยากจนสูงสักหรือต่ำต้อยสุดท้าย ร่างกายนี้ก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังทรัพย์สินถูกส่งต่อไปยังผู้อื่นและชื่อเสียงก็จางหายไปตามกาลเวลาเหลือเพียงกรรมและคุณภาพของจิตที่เราได้สั่งสมไว้เท่านั้นเพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนอย่างชัดเจนว่าชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้มาโดยยากยิ่งเปรียบเหมือนเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำหนึ่งครั้งในรอบร้อยปี แล้วบังเอิญเอาคอรอดห่วงไม้ที่ลอยอยู่ความเป็นไปได้ต่ำมากที่เราจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งในอนาคตหากเราใช้ชาตินี้ไปอย่างเปล่าประโยชน์ย่อมเป็นการเสียชาติเกิดอย่างน่าเสียดายและอะไรคือการเสียชาติเกิดคือการใช้ชีวิตโดยไม่รู้เป้าหมายไม่รู้ธรรมะไม่ได้ฝึกใจให้พ้นจากกิเลสและไม่ได้สร้างประโยชน์แท้จริงทั้งแก่ตนและผู้อื่น ในทางกลับกันการไม่เสียชาติเกิดย่อมหมายถึงการใช้ชีวิตนี้อย่างมีค่ารู้เท่าทันทุกรู้หนทางดับทุกและทำให้ชีวิตมีคุณค่าเกินกว่าการเกิดมาแล้วจากไปเฉยๆหัวใจของการไม่เสียชาติเกิดนั้นพระพุทธศาสนาสรุปได้อย่างชัดเจนสั้นๆสนข้อนี้ 1. ศึกษาธรรมเพื่อดับทุกข์เพราะถ้าไม่รู้จกักธรรมเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าอะไรคือเหตุแห่งทุกข์และไม่รู้ว่าทางออกอยู่ตรงไหนตามหลักฐานที่มีมาในโสตาปติยังขสูตรข้อนี้คือการคบสัตตบุรุษและการฟังพระสัทธรรมอันเป็นก้าวย่างแรกของการออกจากทุกข์ชนิดไม่หวนกลับไม่ทุกข์อีกตลอดกาล 2. ปฏิบัติตามธรรมที่ได้ศึกษาแล้วความรู้จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่ลงมือทำการฟัง การอ่านการคิดต้องต่อยอดด้วยการปฏิบัติจริงเพื่อให้ธรรมะซึมซาบลงในใจอุปมาเหมือนได้มเมล็ดพันธุ์มาแล้วต้องปลูกลงดินไม่ใช่เก็บไว้บนหิงเพื่อบูชาข้อนี้คือโยนิโสมนสิการและธรรมานุธรรมะปฏิปติคือการใคร่ครวญรมแล้วลงมือประพฤติธรรมตามที่ได้ฟังมาอย่างถูกต้องทั้งวิธีการและเป้าหมาย 3. แบ่งปันธรรมแก่เพื่อนร่วมโลกเพราะการเก็บธรรมไว้คนเดียวไม่อาจช่วยให้โลกนี้ดีขึ้นได้การแบ่งปันธรรมะไม่ใช่เพียงช่วยต่อชีวิตของธรรมะแต่ยังเป็นการสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่คือการอนุเคราะห์โลกให้เป็นสุขเพื่อสันติภาพและพาราดอนภาพสามสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงข้อคิดสวยหรูแต่เป็นแนวทางชีวิตที่ถ้าเราทำได้จะทำให้ทุกลมหายใจมีความหมาย และเมื่อต้องจากโลกนี้ไปเราจะไม่รู้สึกเสียดายที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ต่อไปเรามาดูกันทีละข้ออย่างลึกซึ้งว่าทำไมทั้งสามนี้จึงเป็นหัวใจของการไม่เสียชาติเกิด 1. การศึกษาธรรมไม่ใช่เพียงการอ่านหนังสือธรรมะฟังเทศหรือเข้าวัดแต่คือการเรียนรู้ความจริงของชีวิตให้เข้าใจอย่างท่องแท้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดในปฐมเทศนาว่า สาเหตุที่มนุษย์ทุกข์ก็เพราะไม่รู้อริยสัจ 4. คือ 1. ความจริงเรื่องทุกข์ 2. ความจริงเรื่องเหตุแห่งทุกข์ 3. ความจริงเรื่องความดับทุกข์ 4. ความจริงเรื่องทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์การศึกษาธรรมจึงเป็นการฝึกให้เราเห็นชีวิตตามความเป็นจริงไม่หลงไปตามภาพลวงตาของความสุขชั่วคราวเช่นลาบละยศ สรรเสริญสุขทางกายเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ยั่งยืนและเมื่อเรายึดติดมากเท่าไหร่ความทุกข์ย่อมเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นข้อดีของการศึกษาธรรมคือทำให้เราตาสว่างเห็นวงจรของสังสารวัฏเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของสรรพสิ่งเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาวิธีศึกษาธรรมอย่างได้ผลมีอยู่หลายวิธี เช่นฟังธรรมจากพระอริยะเจ้าและครูบาอาจารย์ผู้รู้จริงเพราะคำสอนจากผู้ปฏิบัติที่บรรลุผลแล้วมีพลังมากกว่าการอ่านเพียงอย่างเดียวอ่านพระไตรปิฎกและคำภีที่ถูกต้องเพื่อซึมซับคำสอนตรงจากพระพุทธเจ้าพิจารณาและใครครวญอย่ารับเพียงเพราะได้ยินมาแต่ควรคิดด้วยปัญญาของเราเองถามและสนทนาธรรมการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ช่วยเปิดมุมมองและแก้ข้อสงสัยนำสิ่งที่เรียนไปทดลองในชีวิตประจำวันเพื่อทดสอบว่าเป็นจริงหรือไม่อุปสรรคที่มักเกิดขึ้นคือหลายคนศึกษาธรรมเพียงเพื่อสะสมความรู้ทางทฤษฎีแต่ไม่พิจารณาลงลึกในใจบางคนเรียนธรรมะเพื่อเอาไปโต้เถียงหรือเพื่อเพิ่มความภูมิใจในตนเองซึ่งแท้จริงแล้วเป็นการเพิ่มอัตตาไม่ใช่การลดทุกข ดังนั้นการศึกษาธรรมที่ถูกต้องต้องมีเจตนาเพื่อรู้เพื่อดับทุกข์ไม่ใช่รู้เพื่อเอาชนะผู้อื่นและต้องเปิดใจให้ธรรมเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดวิธีมองโลกของเราถ้าเราเริ่มด้วยการศึกษาธรรมอย่างจริงจังเราจะพบว่าชีวิตเริ่มมีทิศทางเพราะรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญและอะไรเป็นเพียงสิ่งลวงตาที่ไม่ควรเสียเวลาไล่ตามสอง ความรู้จะไร้ค่าถ้าไม่ถูกนำมาปฏิบัติจริงเหมือนยาที่อยู่ในตู้ถ้าป่วยไข้แล้วไม่นำมารักษายานั้นแม้มีสรรพคุณดีแต่จะมีประโยชน์อันใดเล่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดรู้ธรรมแต่ไม่ปฏิบัติก็เหมือนคนเลี้ยงโคให้ผู้อื่นคือมีแต่การนับจานวนโคแต่ไม่ได้ดื่มนมโคเองการปฏิบัติตามธรรมเริ่มจากการนำหลักธรรมที่เรียนรู้มาใช้ในชีวิต เช่นการรักษาศีลเพื่อควบคุมพฤติกรรมไม่ให้ก่อทุกข์แก่ตนและคนอื่นการเจริญสมาธิเพื่อฝึกจิตให้นิ่งมีความผ่องใสเป็นฐานของการเรียนรู้ความจริงการเจริญปัญญาเพื่อเห็นความจริงของสรรพ,พสิ่งตามที่มันเป็นในชีวิตประจำวันการปฏิบัติธรรมอาจไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดเสมอไปแต่สามารถฝึกได้ในทุกกิจกรรมเช่น ทำงานบ้านด้วยสติขับรถด้วยเมตตาฟังผู้อื่นด้วยความเข้าใจอุปสรรคสำคัญของการปฏิบัติคือความเกียดคร้านและความฟุ้งซ่านหลายคนตั้งใจปฏิบัติช่วงแรกแต่พอเจอความเหนื่อยหรือเบื่อก็ถอยกลับซึ่งการแก้ไขคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและค่อยๆเพิ่มเวลาฝึกอย่างต่อเนื่องเมื่อเราปฏิบัติทมต่อเนื่องเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในใจเช่น ใจเย็นขึ้นเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นโลกโกรธหลงน้อยลงและมีความสุขจากภายในไม่ต้องรอสิ่งภายนอกมาบังคับให้สุข 3. พระพุทธเจ้าตรัสว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงเพราะสิ่งที่เราให้คือแสงสว่างที่จะติดตัวผู้รับไปตลอดชีวิตการให้ธรรมะแท้จริงแล้วมิใช่เป็นเพียงการให้ข้อคิดที่ดีเท่านั้น แต่คือการให้ชีวิตใหม่ทั้งชีวิตตั้งแต่ผู้นั้นยังไม่ตายการแบ่งปันธรรมสามารถทำได้หลายรูปแบบเช่นพูดคุยให้กําลังใจเพื่อนที่ทุกข์ด้วยหลักธรรมที่เราเข้าใจแชร์ข้อความหรือบทความธรรมะที่เป็นประโยชน์ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมเพื่อให้ผู้อื่นเห็นธรรมจากการกระทำของเราสิ่งสำคัญคือต้องแบ่งปันด้วยเมตตา ไม่ใช่เพื่อโอ้อวดความรู้หรือกดผู้อื่นให้ต่ำลงและควรเลือกเวลาและวิธีที่เหมาะสมเพราะธรรมะที่พูดผิดจังหวะอาจกลายเป็นสิ่งที่ผู้ฟังปิดใจรับการให้ธรรมะยังช่วยให้เราเข้าใจลึกขึ้นเพราะการสอนคนอื่นทำให้เราต้องทบทวนและจัดระบบความรู้ของตัวเองเมื่อสอนมากขึ้นเราก็เข้าใจมากขึ้นเพราะการแบ่งปันธรรมเท่ากับการให้ชีวิตใหม่นี้เอง หลังจากตรัสรู้ไม่นานเมื่อมีสาวกบรรลุอรหันต์แล้ว60องค์พระพุทธเจ้าจึงทรงมอบภารกิจนี้แก่สาวกมีใจความเป็นอมตะตลอดการว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมากเพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงไปทางเดียวรูปเดียวอย่าไปทางเดียวสองรูปเธอทั้งหลายจงประกาศธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะและพยัญชนะให้ครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์พระอรหันต์หกสรูปในครั้งนั้นแม้จะหมดกิเลสแล้วแต่การจาริกเผยแผ่ธรรมคือการส่งต่อแสงสว่างและพระกรุณาของพระศาสดา สำหรับผู้เผยแผ่ธรรมในยุคนี้แม้จะไม่ใช่อรหันแต่การทำงานเพื่อพระศาสนามีผลดีต่อใจต่อโลกอย่างมหาศาลเช่นเพิ่มพลังศรัทธาเพราะต้องเรียนรู้และทบทวนธรรมตลอดเวลาลดอัตตาเพราะเมื่อสอนผู้อื่นเราต้องตั้งใจเพื่อประโยชน์ของเขาไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของเรา เป็นการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงเพราะการเผยแผ่ธรรมต้องใช้ขันติเมตตาและปัญญาพระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพะธานังธรรมะธานังชินาติการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงครั้งนั้นผู้ที่ได้รับฟังธรรมจากพระอรหันต์หกสรูปไม่เพียงได้ความรู้แต่ได้แสงสว่างทางจิตใจบางคนละอบายมุกได้บางคนเข้าสู่กระแสะพระนิพพาน บางคนเปลี่ยนทั้งชีวิตและครอบครัวในยุคปัจจุบันก็เช่นกันผู้ที่ได้ฟังธรรมอย่างถูกต้องอาจเปลี่ยนทิศทางชีวิตไปอย่างสิ้นเชิงคนที่กำลังจะทำผิดอาจหยุดได้เพราะคำสอนเพียงไม่กี่ประโยคคนที่หมดหวังอาจกลับมามีแรงใจเพราะฟังธรรมเพียงครั้งเดียวธรรมะจึงเป็นเหมือนน้ำฝนที่ตกลงสู่แผ่นดินใครได้สัมผัสย่อมชุ่มเย็น การส่งพระอาหารหันต์ออกจาริกครั้งนั้นทําให้พระพุทธศาสนาแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในชมพูทวีปในเวลาไม่กี่ปีชาวบ้านหลายพันหลายหมื่นคนเปลี่ยนจากการบูชาพิธีกรรมและความเชื่อผิดๆมาสู่การปฏิบัติธรรมที่ตรงต่อเหตุผลและความจริงผลต่อสังคมคือความรุนแรงลดลงความซื่อสัตย์เพิ่มขึ้นเพราะศีลธรรม แผ่ไปทั่วหมู่บ้านและเมืองต่างๆผลต่อโลกคือการมีแบบอย่างแห่งสันติวิธีพระพุทธศาสนาเผยแผ่โดยไม่ใช้ความรุนแรงไม่เคยมีเลือดสักหยดหลั่งลงดินเพราะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีการบังคับให้เชื่อแต่ชนะใจผู้คนด้วยเหตุผลและเมตตาซึ่งเป็นแบบอย่างที่โลกต้องการอย่างยิ่งพระพุทธเจ้า ตรัสชัดว่าการจาริกเผยแผ่ธรรมมีเป้าหมายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขของชนจำนวนมากไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวถ้าเราเป็นพุทธบริษัทแต่ไม่รับเอาโอวาทนี้มาปฏิบัติแล้วจะทำตามโอวาทของใครถ้าไม่เดินตามรอยเท้าพระอรหันต์ก็เท่ากับเราเดินตามรอยเท้าของสิ่งที่ตรงกันข้ามกับธรรมคือยักษ์มารและอกุศลธรรม การเผยแผ่ธรรมในยุคนี้ทำได้ง่ายและสะดวกขึ้นเยอะแล้วไม่ต้องลำบากเดินเท้าจาริกเหมือนสมัยพุทธกาลการเผยแผ่ธรรมก็เหมือนการจุดเทียนในความมืดเทียนของเราไม่ได้ดับแต่แสงกลับสว่างมากขึ้นเรื่อยๆเพราะมีเทียนอื่นสว่างตามหรือเหมือนค้นพบแหล่งน้ำท่ามกลางทะเลทรายจะมีใจกว้างพอหรือไม่ที่จะบอกผู้อื่นให้มาดื่มน้ำแห่งชีวิตนี้ด้วยกัน การส่งพระอาหารหันต์หกรูปออกประกาศธรรมครั้งนั้นคือเหตุการณ์ที่ทำให้พระพุทธศาสนาไม่หยุดอยู่ที่พุทธคยาแต่แผ่ไปทั่วโลกในเวลาต่อมาทุกวันนี้เราจึงยังได้ยินพระธรรมอยู่เพราะมีคนรุ่นก่อนการทำหน้าที่นี้ด้วยหัวใจถ้าเรารักพระศาสนาและอยากให้คนรุ่นหลังได้ยินธรรมที่บริสุทธิ์เหมือนเราในวันนี้เราก็ควรลุกขึ้นมาทำหน้าที่นั้น ไม่ว่าจะในรูปแบบเล็กหรือใหญ่เพราะทุกการเผยแผ่ที่ถูกต้องคือการสืบต่อชีวิตของพระธรรมพระพุทธเจ้ามอบหมายภารกิจนี้ไว้แล้วแก่สาวกในครั้งนั้นและในวันนี้ภารกิจนั้นก็ยังรอคนที่มีหัวใจพร้อมจะก,ก้าวตามรอยดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนจำนวนมากนี่คือเสียงที่ยังดังก้อง ในใจของผู้รักธรรมทุกคนท่านทั้งหลายชีวิตมนุษย์สั้นเกินกว่าจะใช้ไปอย่างไร้ทิศทางถ้าเราไม่อยากเสียชาติเกิดให้ตั้งใจทำสามอย่างนี้เถิด 1. ศึกษาธรรมเพื่อรู้ความจริงของชีวิต 2. ปฏิบัติตามธรรมเพื่อลดละก,กิเลสอันเป็นเหตุแห่งทุกใจและพัฒนาคุณภาพของจิตให้ดีขึ้น 3. แบ่งปันธรรม เพื่อส่งต่อความสุขความดีงามให้แพร่ขยายสามสิ่งนี้คือวงจรที่เกื้อหนุนกันการศึกษาเปิดทางให้ปฏิบัติการปฏิบัติทำให้เข้าใจลึกและการแบ่งปันทำให้ธรรมะคงอยู่และงอกงามเหมือนดวงตะวันที่ส่องแสงไม่เคยดับอย่ารอให้แก่หรือเจ็บป่วยแล้วค่อยเริ่มเพราะทุกลมหายใจคือโอกาสที่ลดลงเรื่อยๆจงเริ่มวันนี้ เมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึงเราจะได้จากโลกนี้ไปอย่างผู้มีรอยยิ้มในดวงใจและสามารถบอกตัวเองได้อย่างมั่นใจว่าเรามาเกิดครั้งนี้ไม่เสียเปล่าแล้ว